สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องดอกคูณบ้านนา ช่องที่เฮ็ดอีหยังง่ายๆ สไตล์บ้านๆ หรือว่าแบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดส้มหมูหรือว่าแหนมหมูเนาะ ส้มหมูอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็มาเบิ่งวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยเนาะ ว่าใส่หยังแหน่ ค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่เป็นหนังหมูเนาะ หนังหมูต้มสุกแล้ว 20 บาท แล้วก็สิเป็นในส่วนของหมูสับเนาะ หมูสับละเอียดก็ครึ่งกิโลค่ะ อันนี้ก็ในส่วนของเครื่องปรุงที่เฮาสิเอาไปคลุกใส่ในแหนมหมูเนาะ ก็สิมีข้าวเหนียวปั้นน้อยหนึ่ง ผงชูรส เกลือ กระเทียมเนาะ กระเทียมก็เป็นกระเทียมไทยเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นกระเทียมไทย ก็ประมาณ 10 บาทค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีใบตองไว้สำหรับห่อ แล้วหนังยางไว้สำหรับมัดเนาะ ค่ะ หลังจากที่เฮาตำกระเทียมละเอียดเรียบร้อย เฮาก็สิมาใส่ในส่วนของเครื่องปรุงเฮ็ดส้มหมูเฮาเนาะ ค่ะ เฮาก็เทกระเทียมลงไปเลย ผงชูรสประมาณนี้เนาะ ก็ใส่บ่หลาย เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ หรือว่าประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง การเฮ็ดส้มหมูนี่เฮาสิบ่เฮ็ดให้เค็มเนาะ คันเฮ็ดให้เค็มแล้วก็ส้มหมูเฮาก็สินานเป็น แล้วก็สิเค็มบ่แซ่บนำค่ะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดสิบ่ใส่หมดช้อนโต๊ะก็สิอยากให้เนื้อหมู หรือว่าส้มหมูเฮาส้มเร็ว เฮาก็ใส่เกลือหน่อยเนาะ หรือว่าเฮาก็ค่อยใส่ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้แม่แต่ใส่ไปประมาณนี้เนาะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือแล้วเฮาก็มาใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเฮาก็ล้างน้ำก่อนเนาะ ที่เฮาสิเอามาใส่แหนมหมูเฮา เอาน้ำใส่แล้วก็ล้างน้ำล้างยางข้าวออกซะก่อนเนาะ ก็เป็นวิธีการที่เฮ็ดส้มหมูแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ สูตรดั้งเดิม แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดมาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ พอเฮาล้างยางข้าวออกแล้ว เฮาก็เอาข้าวเหนียวเฮาใส่ลงไปในส่วนผสมของเฮาเนาะ พอเฮาใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้ว ก็สิถึงขั้นตอนการคั้นแหนมหมูเนาะ ก็ขออนุญาตใส่มือเนาะ มือก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตใส่มือคั้นเนาะ เพราะว่าขั้นตอนนี้สำคัญค่ะพี่น้อง ขั้นตอนการคั้นส้มหมูเฮาก็ต้องคั้นให้ส้มคามือเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาคั้นบ่ได้ส้มหมูเฮาก็สิบ่เป็นส้มหมู เฮาก็สิเน่า เฮาต้องคั้นให้ส้มคามือ คั้นจนกว่าเนื้อหมูเฮาสิเหนียวปั้นเป็นก้อนได้ ค่ะ เฮาก็คั้นให้ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ขั้นตอนคั้นนี่เป็นขั้นตอนสำคัญของการเฮ็ดส้มหมูหรือว่าแหนมหมูเนาะ เฮาก็คั้นให้ได้หรือว่าคั้นให้ส้มคามือยิ่งดีค่ะพี่น้อง พอคั้นแล้วเฮาก็มาซิมรสเบิ่งได้เนาะ เฮาก็ซิมรสเบิ่ง ก็ซิมให้ออกเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึงเนาะ คันเฮาคั้นได้แล้วนี่ เวลาเฮาซิมนี่ ส้มหมูเฮาก็สิส้มออกหน่อยๆ เค็มนิดๆ เนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง ก็สิคั้นได้ประมาณนี้ คันอยากฮู้ว่าเฮาคั้นได้หรือบ่ได้ เฮาก็ปั้นเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คันเฮาปั้นแหนมหมูหรือว่าส้มหมูเฮา คันเฮาปั้นแล้ว แหนมหมูเฮาจับโตเป็นก้อนจังซี่เนาะ ก็แสดงว่าเฮาคั้นได้แล้ว พอเฮาคั้นส้มหมูของเฮาได้ที่เนาะพี่น้อง คั้นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาปั้นเป็นก้อนไว้จังซี่ ไว้สำหรับการห่อ ขั้นตอนนี้มือก็สิเปื้อนแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าคั้นส้มหมูมันใส่ถุงมือบ่ได้ มันต้องคั้นมือเปล่าเนาะ ส้มหมูเฮาก็ค่อยสิส้มได้รสชาติแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นแหนมหมูที่เฮาผสมเรียบร้อยแล้ว เฮาคั้นส้มได้ที่แล้ว เฮาก็ปั้นไว้สำหรับห่อค่ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ได้หลายก้อนอยู่ ก็ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการห่อเนาะ ขั้นตอนการห่อเฮาก็ใส่ใบตองบ่หนาเนาะ ใส่ใบตองสองใบห่อใส่กันจั่งซี้เนาะ สลับท้ายสลับหัว แล้วเฮาก็เอาก้อนแหนมเฮาใส่ ใส่แล้วเฮาก็ห่อเนาะ ห่อเฮาก็ห่อบ่ยากค่ะพี่น้อง ห่อเฮาก็สิห่อจั่งซี้เนาะ พันใบตองเข้าไป แล้วก็เฮ็ดให้ก้อนหมูเฮาแน่นๆ เนาะ เวลาเป็นก้อนส้มออกมา ก้อนส้มเฮาก็สิได้เป็นตากิน เฮาก็เอาใบตองพันก้อนหมูแน่นๆ พอเฮาพันก้อนหมูแน่นๆ แล้วเฮาก็มาหัก หักหม่องก้นใบตองเนาะ ให้เป็นมุมแบบนี้ คือกันกับห่อข้าวต้มค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เฮาก็มาหักก้นใบตองแบบนี้ บีบใบตองเข้าแน่นๆ นี่ค่ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใบตองมันใบตองน้อย ก็สิห่อบ่ค่อยงามปานใด ก็บ่เป็นหยัง อันนี้เฮาเฮ็ดไว้กินเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย เฮาก็เฮ็ดได้ประมาณนี้ก็ได้ แล้วเฮาก็เอาหนังยางมัดค่ะ หนังยางสองเส้น มัดหัวมัดท้ายเนาะ ก็สิได้ห่อแหนมประมาณนี้ แล้วห่ออีกห่อหนึ่งเนาะ เบิ่งอีกห่อหนึ่ง นี่ค่ะ เฮาเอาก้อนแหนมใส่ใบตองแล้ว เฮาก็เอาใบตองพันก้อนแหนมเฮาเข้าไปแน่นๆ พันเข้าไปแบบนี้เนาะ พันเข้าไปให้สุดใบตอง คันใบตองหม่องนี้มันเป็นเศษเหลือหลาย เฮาก็สามารถพับเข้าได้เนาะ เพื่อห่อแหนมเฮาสิได้งาม นี่ค่ะ เฮาก็พันเข้าแน่นๆ เนาะ พอเฮาพันเข้าไปแน่นแล้ว เฮาก็มาหักมุมหม่องก้นใบตอง คือจั่งเฮาห่อข้าวต้มมัดนะคะพี่น้อง เฮาก็พับเข้าจั่งซี้เลยเนาะ ข้างนี้ก็เฮ็ดคือกัน เฮาก็มาหักมุมใบตองแบบนี้ แล้วเฮาก็บีบใบตองเข้าไปแน่นๆ เนาะ แล้วเฮาก็พับเข้ามาแบบนี้ พอเฮาห่อได้แบบนี้เรียบร้อย เฮาก็ใส่หนังยางมัด หนังยางเฮาก็ใส่มัดหัวมัดท้าย เฮาก็สิได้ห่อแหนมจั่งซี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห่อส้มหมูที่เฮาห่อแล้วแหละเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้ ก็ห่อแล้วแล้วเฮาก็เก็บไว้คืนหนึ่งเนาะ ตื่นมื้อเช้ามาเฮาก็เปิดกินได้เลย สำหรับผู้ที่บ่มักส้มเนาะ คันผู้ใดที่มักส้มก็ถิ่มไว้จัก 2 คืนเนาะ แล้วเฮาค่อยมาแกะกินก็ได้ค่ะพี่น้อง ก็เป็นส้มหมูแบบอีสานบ้านเฮาเฮ็ดง่ายๆ เนาะ เป็นแนวกินกับข้าวก็ได้ เป็นแนวแกล้มเหล้าก็ดีค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดง่ายๆ เนาะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นส้มหมูหรือว่าแหนมหมูที่เฮาเฮ็ดมาไว้ได้คืนหนึ่งแล้วเนาะ ก็พร้อมกินค่ะพี่น้อง กินกับกระเทียมไทยกีบน้อยๆ หอมๆ เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็บักพริกขี้หนูสดๆ เก็บจากต้นเนาะ เฮาก็เอามากินกับส้มเฮาได้เลยเนาะ ถ้าผู้ใดมักส้มๆ ก็เอาไว้จัก 2 คืนได้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไว้คืนหนึ่ง กะส้มเฮาก็เป็นแล้วเนาะ แต่ว่าก็สิส้มบ่ทันหลายปานใด สำหรับผู้บ่มักส้มก็กินได้แล้วค่ะพี่น้อง ถ้ามักส้มๆ ก็เอาไว้จัก 2 คืน แล้วเฮาค่อยมาแกะกินเนาะ สำหรับคลิปเฮ็ดแหนมหมูหรือว่าส้มหมูเฮาก็แล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ